แม็กนัมนี่ดูครับศอก
เอา
โอ้ยศอก
มาอีกเอาโดนสับเข้าไปเอาโดนโดนทุกลูกโดนทุกช็อต
น็อกตลอด
เอาละครับ
โอ้
อ่ะต้องรอลุ้นดูครับอ่ะ
แสดงว่ารั่วไหม
ครับ โอ้ยนี่ยังเตะซ้ายเอา
ยังยังยัง
เอา
ครับ
ยังโอ้ยโอ้ย
เอาเอาเอา
โอ้
โอ้ยโอ้โห
เรียบร้อยแล้ว
ยังไงจาน
เอาเรียบร้อยหรือเปล่าครับหมัดหนึ่งสองสาวออกเป็นชุดแล้วครับขาขาเป็นยังไงครับขาเป็น
เอาเอา ยังไม่ยอมยังไม่ยอม
คู่ต่อสู้นี่มีจุดตรงไหนครับ
โอ้
เตะซ้ายขึ้นมาครับโดนหมัดครับ
โอ้ยัดไปอีก
โอ้อาการไม่ดีอีกแล้วครับ
โดนเตะขาทีไรมีอาการทุกทีครับพี่ทิพย์
อืม เอาแต่ว่ายังโต้แข้งซ้ายได้ดีครับกัดฟันโต้เข้าไปมีหมัดครับ
พยายามที่จะดันตั้งแล้ว
โอ
โอ้โ
โอ้
้
ห
เนี่ยยังเต็มร้อยอยู่หรือเปล่าไม่รู้ครับเอาโดนศอกไปทีนึงครับ
โอ้โหศอกอีก ลงล่างแม่แม็กนัมนี่ดูครับศอกมา
เอา
โอ้
อีกเอาโดนสับเข้าไปเอาโดนโดนทุกลูกโดนทุกช็อตโอ้โหแต่ว่าหัวใจยังไม่ยอมครับเหนือเพชร
ยศอก มาครับเป็นท่านแม็กนัมครับชนะไปได้ก่อนในยกแรกครับสิบต่อเก้าทั้งสามเสียงครับ
เพชรไม่ถอยครับเพราะว่าถอยแล้วโดนเตะขาครับอ่ะต้อง
นัมครับ
โอ้
สับศอกเจอเข่าครับ
เอา
เข่าคืนเกี่ยวแล้วก็ตัดล่างโอ้โหดูครับเหนือเพชรยกนี้
ไม่ยอมครับอ่ะเดินต่อครับนี่ครับแล้วดูครับ
อ้าวเบา
แผลใหม่แน่นอนครับ มาใหม่ครับแต่โอ้โหดูครับกลายเป็น
โอ้ โห สับไป
เลือดที่ต้องบอกว่า
คอยสวนครับขณะที่เหนือเพชรเอง
โอ้โหโอ้โห
ออกมาเดินทำได้ดีครับดูครับต่อยมาสับศอกดูครับ
โอ้ไปครับ
เดี๋ยวดูครับแม็กนัมยกที่สองนี่ลูกเจาะยางหายไปปล่อยให้เหนือเพชรเดิน
เกมมันเครื่องมันจะติดครับเอาครับเตะซ้ายครับ
งัดออกมาใช้แล้วนะครับ
ดูครับไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นครับเหนือเพชรเดินสะดวกครับแข้งขวาไปเหนือเพชรแม็กนัมนี่ดูเหมือนว่าจะผ่อนเกมจะแผ่วลงไปครับ
นะ เร่งไปตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับสำหรับแม็กนัมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงหมด
แน่นอนแล้วครับแม้ว่าจะเป็นการชกสามยกก็จริงแต่ว่าต้องออกอาวุธต่อเนื่องแบบไม่หยุดไม่เหมือน
งัดออกมาได้ไหมโอ้โห
โอ้โห
Red Corner เหนือเพชรทีเด็ดเก้าสิบเก้า ครับชัยชนะครับของทางด้านเหนือเพชรครับต้องบอกว่าเกือบไม่รอดในยกแรกครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับกลับมาแซงเอาชนะคะแนนไปได้ครับ นี่คือคู่ที่สองที่เราได้ดูกันครับคู่ต่อไปครับเปลี่ยนบรรย